สวัสดีครับทุกคน อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็เล่มนี้เป็นมีดของช่างฉิม เป็นมีดยุคกลางๆ ความยาวด้ามนมฝักอยู่ที่ 7 นิ้วใบ 4 นิ้ว เป็นลายเสมาใบโพแบบเต็มใบนะครับ เป็นมีด เป็นมีดสามกษัตริย์นะครับ เป็นเงินทองนาคเป็นด้ามงา แล้วก็ฝักงาด้วย ใครที่กำลังมองหามีดหมอหลวงพ่อเดิม เล่มสวยๆงาฉ่ำๆสีน้ำผึ้งแบบนี้นะครับ แนะนำเล่มนี้เลยครับ เก่าแก่สวยงามมากครับ อายุก็ 90 กว่าปีได้ เล่มนี้ผมเคยลงรีวิวแบบละเอียดไว้แล้วที่วิดีโอในช่องผมนะครับ ยังไงถ้าท่านใดสนใจรีวิวแบบละเอียดก็ไปรับชมที่วิดีโอนั้นได้นะครับ อันนี้จะเป็นการรีวิวแบบย่อๆ ก็จะได้เห็นบรรยากาศที่หลากหลายนะครับ สวยงามมากครับ 7 นิ้วใบ 4 ใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์มาคุยกันครับ งาฉ่ำๆสีน้ำผึ้งสามกษัตริย์เงินทองนาคนะครับ ถ้าไม่โฟกัสต้องขออภัยด้วยนะครับ